สวัสดีครับอยู่ผมจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้ม Double J Garage รถสวยมีทรงราคาคุ้มค่า จนคุณคุ้มคลั่ง วันนี้ครับไม่ได้พามาดูรถนะครับ วันนี้จะมาแนะนำครับ กล้องวงจรปิด Hi-View โอ้โห บอกได้เลยครับ สั่งมาติดที่บ้านนะครับ ฝนตกฟ้าร้องไฟดับ กล้องวงจรปิดก็ยังบันทึกได้ เพราะเขามีเครื่องสำรองไฟจะเป็นยังไง Hi-View จัดให้ วันนี้ไปดูกันเลย โอ้โห มาถึงก็ไม่รอช้าครับทำการสำรวจพื้นที่เตรียมการวางแผนว่าจะติดตั้งกล้องมุมไหนดีครับ
และนี่คือ
ไฮวิวงานกล้องวงจรปิดมืออาชีพครับ
ทีม
และวันนี้ครับทำการติดตั้งด้วยกัน 8 ตัวครับ โอ้โห มาแล้วครับ ชุดใหญ่ไฟวิบวับกันเลยทีเดียวครับ ของดีมีคุณภาพจาก Hi-View ครับ กล้องวงจรปิดคุณภาพสูงภายนอกและภายในครับความคมชัดระดับ HD 2 ล้านพิกเซลครับ กันแดดกันฝน สามารถบันทึกภาพและเสียงได้อย่างชัดเจนครับ มีตู้ควบคุมเซิร์ฟเวอร์และอุปกรณ์กันไฟตกไฟกระชากตัวสำรองไฟฉุกเฉินเวลาไฟดับก็มีด้วยครับ บอกเลยครับว่าการติดตั้งของ Hi-View นะครับพยายามเก็บสายให้ได้มากที่สุดครับ ใช้เวลาหาทางเข้าทางออกของสาย ไม่เน้นเดินลอยให้ดูเกะกะขัดตาครับ โอ้โห ติดตั้งได้สวยงามเนียนกริบจริงๆครับ ปรับองศาของกล้องพร้อมเชื่อมต่อเข้าเครื่องบันทึก ใช้สายแลนทองแดงแท้ 99.99% ครับ เพื่อความเสถียรของสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับ สามารถดูผ่านมือถือได้ทั่วทุกมุมโลกครับ โอ้โห ติดตั้งเรียบร้อยสวยงามทุกจุดครับ บอกเลยว่ากล้องวงจรปิดก็ถือว่าสำคัญมากๆเหมือนกันนะครับ เวลาเราอยู่บ้านไม่อยู่บ้านหรือว่าเกิดเหตุการณ์ต่างๆ ก็จะบันทึกเอาไว้นะครับ ยิ่งเวลามีโจรมีขโมย ก็เป็นหลักฐานสำคัญที่จะส่งให้คุณตำรวจจับขโมยได้เลยครับอ้าวเฮ้ยใครมาด้อมๆมองๆบ้านผมครับเนี่ยอ๋อนี่ไม่ใช่ขโมยครับ ผมขึ้นมาเช็คกล้องครับ โอ้โห ภาพคมชัดระดับ Full HD ครับ ใครที่อยากจะติดกล้องวงจรปิดนะครับ ผมขอแนะนำ Hi-View แบรนด์คนไทยเพื่อคนไทยครับอ๋อและแอปพลิเคชัน Hi-View นะครับสามารถเปิดปิดประตูบ้านผ่านมือถือได้เลยครับพร้อมทั้งเชื่อมต่อกล้องหน้าบ้านดูประตูเปิดปิดครับ และที่อุ่นใจกว่านั้นนะครับมีการดูแลหลังการขาย สนใจก็ติดต่อได้ที่เพจ Hi-View ได้เลยนะครับ Hi-View 50 กว่าสาขาทั่วประเทศ